สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่ปักป้ายเอาไว้นั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ Initial Resistance Zone ได้หรือเปล่านะครับ อย่างที่เคยย้ำไว้หลายครั้ง ถ้าเบรกต้องโฮที่ area สำคัญ ถ้าไม่โฮยังมีสิทธิ์อยู่ที่ seller จะกลับเข้ามา Active ได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วนี่คือสิ่งที่ play out ออกมาตามที่เราเห็น พยายามเบรกแต่โฮไม่ได้ จากนั้น seller กลับเข้ามา Active ค่อนข้างชัดเจนมาก เอาราคานั้น pull back กลับลงมาสู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องปรับ bias นะครับนิดนึงก็คือ bias ต้องปรับกลับมาเป็น neutral แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือตอนนี้ตลาดน่าจะอยู่ในพื้นที่ที่กำลัง fight กันอยู่นะครับ ระหว่าง buyer กับ seller โดย seller นั้นหมายตาที่จะ active ที่ area breakdown ที่นี่นะครับ ในขณะที่ short term buyer ก็หมายตาที่จะ buy ที่ area breakout เช่นเดียวกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนชนะ ซึ่งตราบใดก็ตามที่ยังไม่เบรกลงมาใต้ support level ศูนย์เก้าห้าแปดสอง ยังมีสิทธิ์ที่จะ balancing อยู่เหนือ area นี้นะครับ แล้วถ้าขึ้นไปด้านบนอีกรอบนึง สิ่งที่เราเห็นชัดเจนเมื่อวานนี้คือ seller active ชัดมาก กลับขึ้นไปไม่ใช้เวลาเยอะเลยที่นี่ ขึ้นไปแท่งเดียว ห้า นาที reject back กลับลงมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น market behavior ที่เราเห็นชัดเจนมากว่า seller คอยอยู่ที่นั่น อยู่ที่ว่าด้านล่าง short term buyer คอยอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่า short term buyer คอยอยู่ที่นี่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ fight กันตลาด balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครชนะ ถ้า seller ชนะเราจำเป็นต้องเห็นตลาดนั้นเบรกแล้วโฮใต้ ศูนย์เก้าห้าแปดสอง จากจุดนั้น การ break out รอบนี้จะกลายเป็น fail break out ทันที แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์สูงมากที่ยูโรนั้นจะ expand range ลงสู่ downside นะครับ โดยมี target หลักใน short term อยู่ที่ขอบล่างของ balancing area ก็คือที่ support zone ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้า ถึง ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ แต่ยังไงก็ตามการที่ buyer จะชนะในวันนี้แทบไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าตลาดนั้นอยู่ไกลจาก initial resistance zone มากพอสมควรนะครับ อย่างมากที่สุดมันก็ balancing อยู่ในกรอบนี้ โอกาสที่จะเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone มีน้อยมากสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าราคานั้นไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็น good trade location ในการ short ซึ่งไกลพอสมควร การ short ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า short ใกล้ๆแถวๆนี้ เดี๋ยวมันจะมาติด support ด้านล่างนะครับ ไม่คุ้มกับ reward to risk ratio นั่นเองสำหรับยูโร สำหรับ pound dollar ก็เป็นไปตาม bias นะครับ short term bias เป็น neutral bearish เมื่อวานนี้ พอราคานั้น back up กลับขึ้นด้านบนยังขึ้นไปไม่ถึง initial resistance zone ด้วยซ้ำ seller กลับเข้ามา active ทันทีนะครับ แล้วการที่ตลาดนั้นเบรกกลับลงมาใต้ support นี้ของเมื่อวาน การเบรกตรงนี้กลายเป็น fail breakout นะครับใน smaller time frame จากจุดนั้นตลาดก็กลับลงมาถึงขอบล่างของ balancing area เล็กตรงนี้นะครับ เป็นไปตาม step ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสถานการณ์ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ แล้ว bias ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ด้วยก็คือ neutral bearish สำหรับ short term เพราะฉะนั้นตอนนี้ pound dollar เรายังคงมี bearish multiple time frame alignment อยู่ การเทรด long side นะครับยังคงมีความเสี่ยงอยู่ ถ้าจะให้แนะนำคือควรโฟกัสไปที่ short setup เป็นหลักน่าจะดีกว่านะครับ จริงๆ initial resistance zone น่าจะอยู่ที่ อันนี้มากกว่านะครับ ควรเน้นไปทาง short setup มากกว่าตราบใดที่ราคายังโฮอยู่ใต้โซนนี้ สามหนึ่งแปดห้าเจ็ด ถึง สามหนึ่งเก้าสี่สาม แต่โซนที่น่าจะโฮไว้ได้นะครับ เนื่องจากว่าเรามี short term bias เป็น neutral bearish ก็คือที่นี่ สามหนึ่งสี่หนึ่งสอง ถึง สามหนึ่งห้าศูนย์แปด จากจุดนั้น pound dollar ก็น่าจะสามารถ expand range ลงสู่ downside ได้นะครับ ซึ่งลงไปไม่ได้ยาก เนื่องจากว่ามี gap ให้ลงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเราดู larger time frame chart นะครับ จะเห็นว่าถ้าเรา back กลับไปสักดู weekly ก็ได้นะครับ โอเค ราคาล่าสุดอยู่ที่นี่ ถูกไหมครับ ยังมีพื้นที่ให้ลงเหลือเฟือ โดย support ที่สำคัญด่านต่อไปจะอยู่ลงไปถึงที่นี่เลยนะครับ นะครับ ก็คือที่นี่ ซึ่งอยู่ไกลพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า Seller Control Market นะครับ ตาม Bias ทั้ง สาม Time Frame ตอนนี้ ซึ่งเป็น Bearish Multiple Time Frame Alignment เนี่ย ตราบใดที่ Pound Dollar Hold อยู่ใต้ Pre Market Resistance Zone หรือว่าที่ Resistance Zone สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ด ถึง สามหนึ่งหนึ่งหกสาม Seller Control Market ใน Short Term จากจุดนั้น Pound Dollar น่าจะสามารถ expand range ลงสู่ Support Zone ด้านล่างๆได้นะครับ โอเค นี่คือ Pound Dollar สำหรับทองคำนะครับ ก็อย่างที่เห็น Short Term เราเป็น Neutral แล้วนะครับ นั่นก็แปลว่าตลาดมีสิทธิ์ที่จะ Balancing นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลบอันนี้ออกไปก่อน ซึ่งที่ area ที่น่าจะ balancing ตอนนี้นะครับตราบใดที่ยัง hold นะครับ บอกไว้แล้วตราบใดที่ยัง hold อยู่เหนือ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ด มีสิทธิ์สูงที่ทองคำจะยัง balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็คือระหว่าง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ขึ้นไปจนถึง สองศูนย์สองสอง เพราะฉะนั้นระวังนิดนึง ไม่ว่าคนเทรด short term นะครับ หรือว่า time frame ระยะกลางเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนี้ตลาด balancing อยู่ในตรงกลาง range ตรงนี้แคบๆพอดี ซึ่งไม่ใช่ good trade location แน่นอน เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในการ short หรือว่าเทรด long side ควรยึดหลักเอา range นี้นะครับ เป็นหลัก range ล่าสุดที่เราเห็นนี้ การเทรด long side จะดีกว่ามาก ถ้าราคานั้นลงมาถึง area แถวนี้ เช่นเดียวกันการเทรด short side หรือว่าการหา short setup จะดีกว่ามาก ถ้าราคานั้นอย่างน้อยที่สุดเริ่มขึ้นไปที่ สองศูนย์หนึ่งหก ถึง สองศูนย์สองสอง แต่คนที่เทรด time frame ระยะกลาง area ที่เป็น good trade location ต้องอยู่ด้านบนเลยนะครับ แถวแถวเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบเก้า สองศูนย์ห้าเก้า ขึ้นไปจนถึง สองศูนย์เจ็ดห้า ซึ่งอย่างก็ตามตรงนี้ยังเป็น all time high อยู่สำหรับทองคำนะครับ โอเคสำหรับ Bitcoin ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ราคานั้น back กลับลงมาด้านล่างแล้ว เพราะฉะนั้นก็สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ ก็คือตอนนี้ตลาดไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็น good trade location โดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่โฮอยู่ใต้โซนใหม่นี้ สามเก้าหกแปดห้า ถึง สี่ศูนย์สามศูนย์สอง มีสิทธิ์สูงมาก ที่จะกลับลงไป test โซนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกลงไปต่ำกว่านี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเทรด short term คนเทรด day trade อาจจะมีโอกาสนิดนึง แต่ถ้าคนเทรด time frame ระยะกลาง ราคาไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็น good trade location เลย เพราะว่าเทรดอยู่ตรงกลาง range พอดีเป๊ะสำหรับคนเทรด intermediate time frame จำเป็นต้องรอนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะครับว่า Bitcoin วันนี้จะโฮอยู่ใต้โซนนี้ได้ไหม ถ้าได้มีสิทธิ์สูงมากที่จะกลับลงไป retest โซนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีสิทธิ์ด้วยที่จะเบรกลงไปสู่ด้านล่างสำหรับ Bitcoin นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย กลับมาเจอกันวันจันทร์วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ